สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้สี่กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนำข่าวดีที่สุดมาบอกพี่น้องอสมครับ ในประเด็น ที่จะออกกฎหมายอสมครับที่เขากำลังให้พี่น้องอสมแสดงความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายอยู่ขณะนี้โดยแสดงความคิดเห็นผ่านแอปสมาร์ทอสมก็ได้ ภายในไม่เกินสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนั้นนะครับพี่น้องอสมหลายคนมีความกังวลว่า ถ้าออกกฎหมายเสร็จแล้วพออายุเจ็ดสิบปีจะพ้นสภาพความเป็นอสมสำหรับคลิปนี้มีข่าวดีที่สุดมาบอกดังนี้ครับ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ข้อมูลนี้มาจาก กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งเขาจัดทำข้อมูลนี้เมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดก็คือเมื่อวานนี้เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องอสมให้รับทราบนะครับ ก็คือ ตอนนี้ยังเป็นร่างกฎหมายอยู่ยังไม่ได้ออกกฎหมายนะครับ แต่ถ้าหลังออกกฎหมายเสร็จ หลังมีพระราชบัญญัติอสมอสมต้องปฏิบัติอย่างไรเขาบอกว่าพระราชบัญญัติอสมฉบับนี้ไม่มีผลบังคับใช้กับอสมปัจจุบัน แต่อสมทุกคนต้องมาแจ้งยืนยันตัวตนต่อนายทะเบียนภายในเวลาหนึ่งปี ชัดเจนไหมครับ คือกฎหมายจะออกไปยังไปอย่างไรก็แล้วแต่ถ้ากฎหมายออกแล้วได้มีผลบังคับใช้แล้ว กฎหมายฉบับนี้ ไม่มีผลบังคับใช้กับอสมปัจจุบันก็คือคนที่เป็นอสมปัจจุบันนี้ จะไม่มีผลบังคับใช้ แต่ใครที่เป็นอสมปัจจุบันอยู่ หลังมีการออกกฎหมายแล้วต้องมาแจ้งยืนยันตัวตนต่อนายทะเบียนภายในเวลาหนึ่งปีก็จบนะครับ ส่วน การบังคับใช้ไม่ได้บังคับใช้กับอสม คนเก่า นะครับเขาจะใช้กับคนใหม่นะครับเข้าใจนะครับชัดเจนนะครับ และถ้าอยากฟังเป็นความรู้ต่อไปเรื่อยๆฟังต่อไปตั้งแต่ต้นจนจบครับ แล้วทำไมต้องมี กฎหมายอสมก็คือทำไมต้องมีพระราชบัญญัติอสม เขาทำกฎหมายมาเพื่อ พัฒนายกระดับทักษะขีดความสามารถของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและองค์กรอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาบทบาทอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเพื่อทำหน้าที่ให้บริการสุขภาพประชาชนและจัดการสุขภาพในชุมชนได้อย่างมั่นคงปลอดภัยตามหลักการการสาธารณสุขมูลฐานครับ จะเป็นอสมต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อันนี้ ตามร่างกฎหมายนะครับตามร่างกฎหมายที่ยังไม่ได้ออกอยู่นี่ ในร่างเขาบอกว่า คนที่จะเป็นอสมจะต้องมีอายุ สิบแปดถึงหกสิบปี อันนี้จะใช้บังคับกับอสมใหม่นะครับคนใหม่ สิบแปดถึงหกสิบครับ ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีชื่อในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหกเดือน สมัครใจเสียสละมีเวลาทำงานในบทบาทอสมผ่านการฝึกอบรมและการประเมินความรู้ความสามารถ และก็สิ้นสุดสภาพจากการเป็นอสมเมื่ออายุเจ็ดสิบปีอันนี้ใช้กับอสมใหม่นะครับ สิทธิประโยชน์อสมที่จะได้รับมีอะไรบ้างอสมมีสิทธิ ประโยชน์จำย่อๆมีเจ็ดอย่าง อันที่หนึ่ง สามารถสวมใส่เครื่องแบบอสมได้อันที่สองมีสวัสดิการด้านรักษาพยาบาลอันที่สามการเบิกค่าใช้จ่าย อันที่สี่ได้รับเงินค่าบริการอันที่ห้ามีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันที่ห้าครับมีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันที่หกมีสิทธิ์ที่ศึกษา ต่อและอบรมอันที่เจ็ดได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนต่างๆครับอสมมีกี่ประเภทอันนี้ตามร่างอสมนะครับตามร่างพรบอสมที่กำลังร่างอยู่ขณะนี้อสมจะมีสามประเภทนะครับก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม อันที่สองอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครในวงเล็บอสสอันที่สามอาสาสมัครสาธารณสุขอื่นตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอสมคือใครตามร่างอสมตามร่างกฎหมายอสมอสมคือคนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ ท่านผู้ชม ที่ เป็นอสมสามารถดาวน์โหลดร่างพรบอสมห้าสิบสามมาตรามาอ่านได้เราแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เพจกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สวัสดีครับ